สวัสดีครับ สรุปขั้นตอนการเตรียมฝึกนะครับสำหรับการเก็บชั่วโมงและขั้นตอน อย่างแรกนะครับนัดหมายการประชุมชี้แจงจากคณะอาจารย์นะครับ เรื่องเตรียมความพร้อมก่อนฝึกประสบการณ์วิชาชีพนะครับ ว่าเราจะมีขั้นตอนวิธีการเตรียมพร้อมอย่างไรบ้างโดยละเอียดในวันประชุมนั้นนะครับ และต่อไปรับสมุดจดเตรียมฝึกประสบการณ์วิชาชีพนะครับ ในการจดบันทึกต่างๆ สิ่งที่เราทำในงานนั้นหรือว่าการเก็บชั่วโมงนะครับ ต่อไปนะครับให้ส่งเอกสารตอนหนึ่งที่สาขาวิชาหรือคณะอาจารย์ให้เรียบร้อยนะครับ สิ่งที่ต้องมีนะครับก็คือหนึ่งเลยก็คือสมุดจดบันทึกนะครับ สมุดจดบันทึกสำหรับเตรียมฝึกประสบการณ์วิชาชีพนะครับ จะต้องมีรูปโปรไฟล์ติดนะครับในสมุดและกรอกรายละเอียดข้อมูลบันทึกนะครับ และผลงานรวมทั้งหมด เก้าสิบ ชั่วโมงขึ้นไป และเก็บชั่วโมงนะครับ เก็บจากไหนนะครับ ก็คือเก็บจากกลุ่มสาขาที่อาจารย์ลงไว้เนี่ยนะครับ จากกลุ่ม ไลน์ หรือว่ากลุ่ม Facebook นะครับ ที่ถูกกำหนดไว้ในการอบรมหรือว่าการทำกิจกรรมต่างๆนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นงานเบื้องหลังนะครับ เช่นการถ่ายภาพ ถ่ายวิดีโอ การตัดต่อ และอบรมกิจกรรมต่างเพื่อ skill ในอนาคตนะครับ และนี่คือสรุปผลงานการเก็บชั่วโมงของผมนะครับ คร่าวๆ ก็อย่างแรกก็จะเป็นการอบรม ไอ ซี สาม ครับ Living Online จำนวน สอง ครั้งครับ แล้วก็สอบให้ได้ใบ cert มานะครับ ตอนนี้มีอยู่ สอง ใบนะครับ และทาสีกำแพงสาขาหรือว่ากิจกรรมอันนี้นะครับทำตกแต่งหน้าสาขาจำนวน สอง วันนะครับ ประมาณ แปด ชั่วโมง สิบสอง ชั่วโมง และวิดีโอโปรโมทสาขาเล็กน้อยครับ จากได้รับการมอบหมายจากอาจารย์นะครับ แล้วก็อบรมแล้วก็การฝึก Blender ในการปั้นโมเดลเชิงปฏิบัติในหลักสูตรเพื่อใช้ในอนาคตนะครับ และการทำอุปกรณ์เล็กๆน้อยๆอย่างเช่นป้ายติดใหม่นะครับในการสัมภาษณ์คน และการตัดต่อคลิปวิดีโอที่ได้รับมอบหมายครับ พี่น้องพาทัวร์ แล้วก็คลิป resize ที่ลงใน TikTok และ Full วิดีโอครับ และงานถ่ายงานปฐมนิเทศแล้วนำไปตัดต่อแล้วก็ resize ลง TikTok ครับสรุปเมื่อเราทำเสร็จทุกอย่างเลยนะครับ จะต้องมีการบันทึกข้อมูลลง Google นะครับ แล้วก็ลงผลงาน แล้วก็สมุดจดบันทึกเมื่อพร้อมทั้งหมดแล้ว พร้อมลายเซ็นนะครับ แล้วก็สิ่งที่เราจดไว้ทั้งหมดในการทำ แล้วก็โปสเตอร์สำหรับการรวบรวมผลงานนะครับ ที่โพสใน Facebook ตามที่เขาประกาศไว้นะครับ และสุดท้ายนะครับ พยายามติดตามประกาศตาม Facebook ด้วยก็ดีนะครับ จะได้ไม่ต้องรีบร้อนในการเร่งหางานในภายหลังนะครับ ถ้าเกิดไม่ทันเนี่ยอาจจะไม่ได้ออกไปฝึกงานนะครับ และสรุปขั้นตอนนะครับหนึ่งเลยก็คือนัดหมายประชุมชี้แจงจากคณะอาจารย์และรับสมุดจดบันทึกนะครับสองส่งเอกสารตอนหนึ่งที่สาขาวิชาสามติดตามข่าวสารและก็งานจากคณะอาจารย์แล้วก็งานอื่นๆนะครับที่เขาต้องการให้ทำสี่เก็บชั่วโมงเตรียมฝึกและจดบันทึกนะครับห้าบันทึกข้อมูลและรวบรวมผลงานและนำไปส่ง สมุดที่คณะอาจารย์นะครับผมกรอกเรียบร้อย ขอบคุณครับ